ว่าอาจารย์ทำเนี่ยอาจารย์อาจจะใช้หลายวันทำใช่ไหมคะจำทำหมวดที่หนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำสองสามสี่ห้านะคะแต่ก็ save เสร็จก็ปิดไปได้เลยถามว่าถ้าอาจารย์ไม่ save แล้วปิดเบราว์เซอร์เลย ข้อมูลหายนะคะ เราไม่ได้ save ให้นะคะเผื่อบางทีอาจารย์อาจจะไม่ save จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ auto save ให้อาจารย์นะคะอาจารย์ต้องกด save ก่อนก่อนที่จะปิดเบราว์เซอร์นะคะเพราะฉะนั้นคืออาจารย์ทำเสร็จหนึ่งหมวดเสร็จก็ save ได้เลยข้อมูลก็จะ พอกด save แล้วนะคะเดี๋ยวย้อนกลับไปที่หน้า dashboard นะคะ ตรงนี้ถามว่าถ้าเกิดเราอยากจะย้อนกลับไปดูที่กราฟทำยังไงนะคะหลังชื่ออาจารย์นะคะหรือที่กดที่ home ใช่ไหม นะคะเราสามารถกดที่ที่หลังชื่อเนี่ยค่ะบอกว่าไป dashboard นะคะกลับไปที่หน้า dashboard แปลว่าวิชานี้ต้องย้ายจาก Not Start เป็น Composing ใช่ไหมคะเพราะอาจารย์ทำไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะย้ายจาก Not Start มา Composing แล้วนะคะ ถูกไหมคะเพราะเมื่อกี้เราคลิกแล้วเรา save แล้วนะคะเพราะฉะนั้นของอาจารย์ท่านไหนที่กดคลิกเข้าไปแล้วค่ะแล้วกด save เรียบร้อยแล้วก็จะย้ายจาก Not Start มาที่ Composing อาจารย์ยังจัดทำอยู่ยังไม่ได้ส่ง อาจารย์ก็สามารถที่จะวิวดูได้เลยนะคะก็ตรงนี้เห็นไหมคะวิวมาแล้วอาจารย์สามารถวิวได้เลยว่าอาจารย์กรอกไปแล้วกี่หมวดกี่อัน แล้วเมื่ออาจารย์อยากจะถ้าอาจารย์ทำเสร็จทุกอันแล้วเนี่ยค่ะมีให้ submit ด้วยอย่า submit เลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์ต้องโดนตีกลับใช่ไหมเพราะอาจารย์ยังทำไม่เสร็จนะคะนั้นเดี๋ยวเรา เราเบรกกันก่อนใช่ไหมคะจากถึงตรงนี้แล้วอาจารย์มีข้อสงสัยตรงไหนบ้างไหมคะจนถึงขั้นตอนที่หมวดที่หนึ่งแล้วค่ะ หมวดหนึ่งหมวดสองไม่ยากนะคะเดี๋ยวจะมีปัญหาที่สี่กับห้าเนี่ยค่ะ น่าจะเป็นที่ยากที่สุดที่สี่กับห้านะคะ งั้นเดี๋ยวเราเบรกก่อนนะคะอาจารย์แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาต่อในอีกสามในหมวดที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ ค่ะเดี๋ยวนั้นเราเบรกเลยนะคะ สักกี่นาทีดีคะอาจารย์สิบห้านาที เนาะนะคะสิบห้านาทีนะคะอาจารย์น่าจะได้ทันเสร็จพอดีเที่ยงแล้วก็มีข้อสงสัยตรงไหนอาจารย์จะได้ถามได้นะคะ
อุ้ยขอโทษเตะขากล้องนะบุ้ม ลิงเอ้ยบีเข้าไม่ได้เหรอ
เนี่ยค่ะจะบอก detail ว่าวิชาเนี่ยอยู่สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศนะแล้วก็อันนี้เป็นข้อมูลของจากกองทะเบียนนะคะว่าสังกัดคณะวิทย์ระดับปริญญาตรีคือข้อมูลนี้ดึงมาจากของกองทะเบียนนะคะแล้วก็จะมีหลักสูตรที่สังกัดก็คือจะบอกว่าวิชาเนี้ยสังกัดหลักสูตรไหนคือตรงนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เป็นคนเตรียมไว้หมดแล้วว่าวิชาเนี้ยสังกัดวิทยาศาสตร์บัณฑิตเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารคือสังกัดหลักสูตรเดียวเลยนะคะ เมื่อกี้ของอาจารย์กวินพัฒน์เนี่ยมีหนึ่งวิชาที่สังกัดหลายหลักสูตร เพราะฉะนั้นของอาจารย์กวินพัฒน์จะบอกว่าสังกัดหลายหลักสูตรเพราะไม่สามารถระบุได้ว่าอยู่หลักสูตรไหนบ้างแต่ถ้ามันบอกชัดอย่างนี้ค่ะจะบอกเลยว่าอยู่วิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารแล้วก็อยู่หมวดวิชาเฉพาะสมมติวิชานี้นะคะอยู่หมวดวิชาเฉพาะและก็เป็นประเภทความหมายของเรารายวิชาทั่วไปกับสหกิจก็คือว่าตอนนี้เราพัฒนารายงานมคสามนะคะทีนี้จริงๆเราต้องรายงานมคสี่ด้วยใช่ไหมคะสี่คือรายวิชาสหกิจแต่เนื่องจากตอนนี้อยู่ระหว่างการพัฒนาระบบเรายังไม่แล้วเสร็จเพราะฉะนั้นของอาจารย์ท่านไหนที่เป็นรายวิชาสหกิจนะคะอาจจะต้องทำกระดาษไปก่อนคือพอเราทำสามทำห้าเสร็จเราก็จะมาทำสี่กับหกให้อาจารย์รายงานสหกิจได้ค่ะ
คราวนี้สหกิจกับฝึกงานเนี่ยมันเป็นสีทั้งคู่นี่คะ
เป็นเป็นยังไงนะคะอาจารย์
คือคือจริงๆแล้วมันใช้มคอสี่ทั้งคู่เลยฝึกงานก็สี่
ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนั้นนะคะ
สหกิจก็สี่
ก็แปลว่าฝึกงานต้องรายงานกระดาษไปก่อนเพราะว่าเราไม่มี ออนไลน์ให้ทำอะค่ะคือตอนนี้เราเรา support สำหรับสามที่ไม่ใช่รายวิชาสหกิจนะคะอาจารย์เพราะว่าฟอร์มของสามกับสี่เนี่ยมันต่างกันถูกไหมคะ
แล้วแล้วเท่าที่ดูดูไอ้ตัว scroll เนี่ยมันจะมีแต่วิชาทั่วไปแล้วก็สหกิจมันก็ต้องมีฝึกงานเพิ่มมาสิฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ฝึกงานเรามองว่าเป็นสหกิจอะค่ะ
ก็คือรวมไปเลย
รวมเป็นสหกิจค่ะก็คือเรา default ว่าวิชาทั่วไปกับวิชาที่ต้องรายงานสหกิจก็คือฝึกงานถือว่าเป็นสหกิจอะค่ะก็คือ เรายังไม่มีหน้าจอให้สามารถบันทึกรายงานมคอสี่ได้ตอนนี้จะมีแค่สามเท่านั้นเองท่านั้นรายวิชาไหนที่เป็นสหกิจอะค่ะอาจจะต้องรายงานเป็นกระดาษไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอเรามีเครื่องมือทำสี่เสร็จก็รายวิชาที่เป็นสหกิจก็อาจารย์สามารถใช้ระบบมคอที่เป็นสี่หมวดสี่ก็คือเอ้ยมคสี่ได้เลยแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะคะเราทำสามแล้วก็รายงานผลของของสามก็คือเป็นห้าเราจะทำสามห้าแล้วก็ทำสี่หกแล้วก็เจ็ดเป็นตัวสุดท้ายนะคะ
งั้นงั้นปลายปลายภาคการศึกษานี้มคห้าก็ออนไลน์
เสร็จใช่ค่ะออนไลน์ค่ะก็คือทำอาจารย์ทำแผนเสร็จแล้วใช่ไหมคะอาจารย์ไปตอบห้าได้เลยค่ะห้าทันแน่นอนเพราะว่าเราต้องรายงานประมาณมีนาใช่ไหมคะประมาณก่อนปิดเทอมใช่ไหมคะช่วงประมาณปีหน้าประมาณนั้นน่าจะทันค่ะเพราะตอนนี้เราทำหน้าจอ interface เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะห้าใช้พร้อมกับสองนี้ได้เลยอาจารย์ทำแผนในสามและอาจารย์ตอบห้าได้เลยผ่านระบบมคอได้เลยนะคะ อันนี้ค่ะก็คือที่ให้เจ้าหน้าที่เป็นคนกรอกคำอธิบายรายวิชาเนี่ยค่ะอันนี้เป็นมุมมองของเจ้าหน้าที่นะคะมีคำอธิบายรายวิชาแล้วก็ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษถ้าใส่ทั้งคู่ก็จะโชว์ให้เห็นทั้งคู่เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ตอนก็คือตอนที่เราต้องรายงานทั้งหมดมันก็จะบอกเนี่ยค่ะว่าวิชาเนี่ยค่ะ สามศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยต้องรายงานทั้งหมดกี่ตอนนะคะก็คือข้อมูลตอนตรงนี้ค่ะ คลิกที่ตอน นะคะก็จะบอกว่ารายงานเนี้ยมีแค่ section เดียวนะคะก็คือ section ศูนย์หนึ่งเป็นอาจารย์กสิกฤตใช่ไหมคะอาจารย์กสิกฤตเป็นผู้รับผิดชอบนะคะ ทีนี้เนี่ยค่ะก็แปลว่าอาจารย์กสิกฤตเนี่ย เป็นผู้รับผิดชอบจริงแต่เขาได้ตั้งตัวแทนเป็นคุณภูมิลินทร์เนี่ยค่ะ แปลว่าคุณภูมิลินทร์ทำแทนนะคะรู้ตัวหรือเปล่าไม่รู้อยู่ไหนภูมิลินทร์นี่คณะวิทย์ไหมคะ คณะวิทย์เนาะ เนี่ยค่ะคือไม่แน่ใจว่าข้อมูลเนี่ย ใส่จริงไม่จริงคือถ้าใส่จริงแล้วเนี่ยแปลว่าอาจารย์กฤษฎิไม่ต้องทำนะคะเป็นคุณมารินทนหมัดเนี่ยค่ะเป็นคนทำแทนนะคะเพราะว่าบอกว่าให้คนนี้เป็น agent ถูกไหมคะเราจะมีตัวแทนอยู่ตรงเนี้ยค่ะนี่คือที่สิ่งที่สำคัญกันนะคะว่าถ้าหน้าจอของเจ้าหน้าที่ค่ะตัวแทนเนี่ยเป็นช่องว่าง default ก็คือจะต้องให้อาจารย์ออเดอร์หนึ่งนะคะที่เป็นผู้รับผิดชอบเป็นคนทำแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ข้างล่างมีตัวแทนขึ้นมาเนี่ยวิชานี้จะโดนย้ายให้คนที่เป็นตัวแทนเป็นคนทำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้อง co กับเจ้าหน้าที่ faculty staff หรือ department staff ว่าไอ้หน้าจอเนี่ยของอาจารย์ยังอยู่ยังอยู่ว่าอาจารย์เป็นตัวแทนหรืออาจารย์ยังต้องทำเองอยู่ไหมเพราะนั่นคือมันจะโคกันนะคะเราอ่านข้อมูลตามฐานข้อมูลซึ่งอาจารย์อาจจะแย้งว่าเอาก็อาจารย์เป็นผู้ประสานงานแล้วทำไมอาจารย์ทำไม่ได้อาจจะเป็นบอกว่าเพราะมีคนตั้งท่านอื่นเป็นตัวแทนไปแล้วนะคะเลยอาจารย์เลยไม่สามารถที่จะคลิกเข้าไป edit ได้ซึ่งอาจารย์อาจจะเป็นผู้ประสานงานจริงนะคะแต่ว่าเขาตั้งให้ท่านอื่นเป็นเป็นตัวแทนทำให้อาจารย์ไปแล้วอาจารย์เลยไม่สามารถคลิกเข้าไป edit รายงานได้นี่คือสิ่งที่มันสำคัญกับหน้าจอของอาจารย์เมื่อกี้นะคะก็คือต้องดูที่ตรงเนี้ยนะคะเหมือนเหมือนนี้ก็คือวิชานี้สอนหลายท่านมีอาจารย์กสิดิตด้วยอาจารย์อำนาจด้วยนะคะแล้วก็มีอาจารย์ธารารายธารารัตน์ใช่ไหมคะ ทั้งหมดสามท่านนะคะโดยปกติผู้รับผิดชอบก็คืออาจารย์กสิดิตแต่ว่าเนื่องจากเขาให้คุณภูมิลินเนี่ยไม่ได้ใจใส่จริงใส่ไม่จริงนะคะนี่อันนี้เป็นข้อมูลจริง เพราะฉะนั้นแปลว่าคุณภูมิ ภูมิลินเนี่ยจะต้องเป็นคนทำรายงานมกอตัวนี้นะคะก็คือวิชาสามศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หนึ่งไม่ได้ใจถูกไม่ถูกนะคะต้องให้เจ้าหน้าที่ คณะต้องไปดูอีกทีนะคะอันนี้อยู่ของวิชานี้ค่ะไม่แน่ใจว่าอยู่หลักสูตรไหนเมื่อกี้อยู่เทคโนโลยีสารสนเทศใช่ไหมคะเมื่อกี้นะคะ นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้อาจารย์กสิดิตไม่ต้องทำแล้วคุณภูมิลินเป็นคนทำนะคะอันนี้คือสิ่งที่ล้อกันนะคะ ทีนี้มาต่อในส่วนของรายงานเมื่อกี้ มันมันมีแวบๆเห็นไหมคะก่อนหน้านี้อาจารย์ทำไม่ได้ใช่ไหมตอนนี้กลับมาเป็นอาจารย์ทำได้ไม่แน่ใจว่าแก้ไขข้อมูลไหมคะอาจารย์ ค่ะคือเมื่อกี้จริงๆของอาจารย์อาอาจารย์กวินพัฒน์เนี่ยเมื่อกี้ทำได้แค่ รายงานเดียวใช่ไหมคะแต่ตอนนี้อาจารย์กวินพัฒน์เนี่ย edit ได้แล้วหนึ่งอันแปลว่าน่าจะไปแก้ไขข้อมูลข้างในแล้วว่าอาจารย์เป็นผู้รับผิดชอบก่อนหน้านี้เนี่ยวิชานั้นเนี่ยไม่ใช่อาจารย์เป็นผู้รับผิดชอบอาจารย์เลยไม่สามารถคลิก edit ได้ถ้าจำได้เมื่อกี้อาจารย์กวินพัฒน์คลิกได้แค่วิชาเดียวนะคะเพราะฉะนั้นมันจะล้อกันนะคะว่าถ้าแก้ข้อมูลปั๊บก็คนทำอะค่ะจะเปลี่ยนเลยหน้ามือเป็นหลังมือเลยเป็นคนละคนกันไปเลย นะคะที่อาจารย์โอเคแล้วอาจารย์แก้ไขข้อมูลแล้วเมื่อกี้ว่าอาจารย์กวินพัฒน์กลับมาเป็นคนทำนะคะก็เลยอาจารย์สามารถคลิก edit ได้นะคะ
รายรายวิชาบังคับก่อนนี้
ค่ะ
ลิงก์มาจากทะเบียนกลาง
รายวิชาบังคับก่อนขอเข้าหน้านู้นหน่อยค่ะน้องตั้ม รายวิชาบังคับก่อนนี่ค่ะก็คือเราให้เจ้าหน้าที่เป็นคนทำอะค่ะ จัดการหลักสูตรใช่ไหม ก็คือในตรงนี้ค่ะอ่านี่คือเป็นส่วนของหน้าของเจ้าหน้าที่นะคะเจ้าหน้าที่ของคณะจะเห็น หลักสูตรทั้งหมดเลยนะคะว่ามีหลักสูตรอะไรบ้างสมมติสักอันแล้วกันนะเช่น วิทยาศาสตร์ สักอันหนึ่งคณิตศาสตร์ก็ได้ค่ะคลิกโครงสร้างมันจะบอกว่า หลักสูตรเนี้ย อยู่เป็นวิทยาศาสตร์บัณฑิต คณิตศาสตร์มีทั้งหมดโครงสร้างสามหมวดหมวดศึกษาทั่วไปหมวดวิชาเฉพาะหมวดวิชาเลือกเสรีนะคะแล้วก็รายวิชาในหลักสูตรก็จะบอกว่าหมวดวิชาเฉพาะมีทั้งหมดห้าวิชานี้ทีนี้ในตรงนี้ค่ะเขาสามารถกำหนดรายวิชาเรียนก่อนเรียนควบได้ของรายวิชานี้เช่นลองคลิกเข้าไปดูตัวนะคะ อันนี้วิชานี้ไม่มีนะคะจริงๆถ้ามีค่ะเขาสามารถใส่ได้ว่าเรียนก่อนเรียนควบคือวิชาอะไรก็คือเจ้าหน้าที่เป็นคนใส่แล้วลิงก์ไปให้อาจารย์ที่หมวดที่หนึ่งเลยถ้าตรงนี้ไม่ได้ใส่ที่หน้าหมวดหนึ่งของอาจารย์ก็จะไม่มีนะคะ ถ้าไหนถ้าไหนมีคือเจ้าหน้าที่เรามีเราสอนเจ้าหน้าที่แล้วว่าจะแอดยังไงเขาก็สามารถคลิกเพิ่มแล้วก็เลือกได้ว่าเป็นเรียนก่อนหรือเรียนควบแล้วจะใส่ให้อาจารย์ได้เลยแต่ว่าเมื่อกี้ก็มีอาจารย์ท่านมาปรึกษาว่าบางทีอ่ะอาจารย์รู้มากกว่าเจ้าหน้าที่จะให้อาจารย์ใส่เองได้ไหมเราบอกไม่เป็นไรค่ะก็ให้เจ้าหน้าที่ให้อาจารย์เป็น department staff เลยอาจารย์ทำ mapping เองอาจารย์ใส่เองได้เลยนะคะซึ่งอาจารย์ก็แนะนำอาจารย์ไปแล้วว่าอาจจะขอสิทธิ์จากน้องนฤมลว่าอาจารย์ขอทำ mapping เองขอใส่เรียนก่อนเรียนควบเองก็ได้นะคะอันนี้คือแล้วแต่เราเราให้สิทธิ์อาจารย์ได้เลยว่าขอทำเองเผื่ออาจารย์จะมีความอาจจะเนื่องจากอาจารย์ทำแค่วิชาเดียวใช่ไหมคะอาจจะ มุ่งเน้นที่วิชานั้นได้มากกว่าเพราะเจ้าหน้าที่ต้องทำทั้งหมดอาจจะตกหล่นบ้างเพราะเขาต้องทำทั้งคณะเลยนะคะอาจจะตกหล่นจริงๆหนึ่งวิชาไม่ได้ใส่อะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นไอเรียนก่อนเรียนควบเมื่อกี้ก็จะโยงกันเลยถ้าเจ้าหน้าที่ใส่ปั๊บปรากฏที่ให้อาจารย์เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่า เราก็เลยแบบว่าจริงๆอยากให้มาทางเดียวเลยค่ะว่าให้มาทางทำหน้าที่เลยอาจารย์จะได้ไม่ต้องเข้าไปแก้ไขเองหรืออะไรเงี้ยจะได้เป็นภาพรวมในมุมมองของของคณะไปเลยอะไรเงี้ยนะคะ ได้ไหมคะอันนั้นคือส่วนของที่ที่ที่โยงกันนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อนะคะในต่อของส่วนของการกรอกมคอเมื่อกี้ของอาจารย์กวินพัฒน์เนี่ยทำไปแค่หมวดที่หนึ่งหมวดเดียวทีนี้อาจารย์อาจจะทำเสร็จปุ๊บอาจารย์บอกว่า วันนี้ทำทำหมวดนี้ก่อนแล้วจะเข้าไป edit เพิ่มก็สามารถคลิกที่ edit ได้เลยนะคะแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเราบอกว่าถ้าอาจารย์ทำแล้ว เลือกแล้วเมื่อกี้ในรายงานมีข้อผิดพลาดใช่ไหมคะมันไม่ขึ้นชั้นปีที่รายงานอันนี้เห็นแล้วนะคะเดี๋ยวกลับไปแก้นะคะมันไม่ขึ้นในรายงานนะคะว่าชั้นปีอะไรเรียนนะคะมันขึ้นแต่ภาคการศึกษากับปีการศึกษาให้นะคะเห็นแล้วเดี๋ยวจะกลับไปแก้ให้นะคะ ทีนี้สมมุติว่าถ้าอาจารย์ไม่ save อะค่ะเราบอกว่าถ้าอาจารย์ปิดเบราว์เซอร์ไปเลยมันก็จะหายเลยก็อาจารย์เสนอว่าทำ auto commit ให้ได้ไหม อ่าจริงๆก็ทำได้เนาะ อ่าเผื่อว่าอาจารย์ลืมจริงๆใช่ไหมคะลืม save นะคะจริงๆเราก็ทำได้เนาะทำ auto commit ให้ โปรแกรมเมอร์ทำหน้านิดหน่อยก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะคะก็อาจารย์เสนอมาแล้วว่าอยากให้มี auto commit ให้นะคะเดี๋ยวนี้รับไปก่อนนะคะรับไปนะคะว่าเราจะ save ให้อาจารย์ไปเลยถ้าอาจารย์คลิกเปลี่ยนหมวดหรือปิดเบราว์เซอร์ไปก็ save ให้อาจารย์ไว้ก่อนนะคะเผื่ออาจารย์ไม่ต้องมาคีย์ใหม่ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นนี่นี่คือหมวดที่หนึ่งนะคะอาจารย์กรอกแค่นี้เท่านั้นเองตัวไหนที่ขึ้นเป็น เป็นแบบว่าข้อความเฉยๆค่ะอาจารย์จะไม่ไม่สามารถ edit ได้อาจารย์สามารถแจ้งได้เลยว่าเช่นรหัสชื่อวิชาไม่ถูกหน่วยกิตไม่ถูกเรียนก่อนเรียนควบไม่มีหลักสูตรไม่ถูกผู้ผู้รับผิดชอบไม่ถูกเนี่ยที่อาจารย์ edit ไม่ได้ค่ะอาจารย์แจ้งที่ภาควิชาหรือที่คณะได้เลยเพื่อประสานงานแก้ไขข้อมูลหรือเรียนก่อนเรียนควบไม่มีที่อาจารย์กรอกหมวดหนึ่งมีแค่สามอันเท่านั้นก็คือภาคการศึกษาที่เราเปิดให้เรียนใช่ไหมคะกับชั้นปีที่เราสอนแล้วก็ สถานที่เรียนว่าที่ไหน นะคะตรงนี้เราสามารถให้ add ให้หลายหลายวิทยาเขตได้เผื่อว่าเราอาจจะมีไปเปิดที่อื่นจริงๆนะคะว่าเปิดสองที่มีที่หาดใหญ่กับที่ภูเก็ตสมมตินะคะอย่างเงี้ยเราก็สามารถ add ได้สองอันได้นะคะ ทีนี้พอเราทำเสร็จแล้วปุ๊บก็เริ่มหมวดที่สองแล้วค่ะอาจารย์ก็สามารถคลิก tab ที่หมวดที่สองได้เลยหมวดที่สองนี้จะมีกรอกแค่ วัตถุประสงค์ในการพัฒนาปรับปรุงนะคะแล้วก็จุดมุ่งหมายของรายวิชาแค่สองอย่าง นะคะแต่มันจะมีให้เป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นถ้า ถ้าเขาเป็นอาจารย์ต่างชาติเขาคงจะตอบภาษาอังกฤษใช่ไหมคะถ้าเราเป็นอาจารย์คนไทยเราก็กรอกภาษาไทยหรือถ้าเรามีภาษาอังกฤษด้วยอาจารย์ก็กรอกทั้งทั้งคู่ไปเลยก็ได้นะคะเพราะว่าเรา support อาจารย์ต่างชาติด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอันแรกเขาอ่านไม่ออกเขาก็ไม่กรอกค่ะเขาเขาก็กรอกข้อสองใช่ไหมคะ เขาบอกไม่รู้อะไรไม่รู้ยิบยิบยือยืออ่านไม่ออกก็กรอกเฉพาะที่อาจารย์เขาอ่านออก เพราะฉะนั้นเรา support ให้ว่าถ้าอาจารย์ จะกรอกทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเลยก็ได้นะคะในรายงานก็จะปรากฏให้ทั้งเป็นข้อความภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษอันนี้จะเป็นจุดมุ่งหมายของรายวิชาของอาจารย์นะคะ แล้วก็วัตถุประสงค์ของรายวิชานะคะว่าว่าวัตถุประสงค์วิชาเนี้ยเป็นยังไงนะคะอาจารย์ก็กรอกได้เลยนะคะก็ก็เป็นเทคเฉยๆอาจารย์สามารถใส่ bullet ใส่สีใส่อะไรได้นะคะตามเครื่องมือที่ให้อะค่ะใส่เป็นตัวหนาตัวเอียงได้นะคะเวลาออก report มันก็จะออกตามที่อาจารย์ใส่ format ไว้นะคะใส่สีนี่ใส่ได้นะคะแต่ว่าพิมพ์ต้องเป็นเครื่องพิมพ์สีใช่ไหมคะถ้าพิมพ์ขาวดำมันก็ออกขาวดำเหมือนกันนะคะจะใส่สีได้นะคะแล้วก็ใส่ มีสีใช่ไหมคะเดี๋ยวเผื่อไม่มีสีบอกว่ามีสีไปน่าจะมีเนาะก็คืออาจารย์ใส่ format มันได้อะค่ะทำเป็นตัวหนาตัวเอียงหรือใส่อักขระพิเศษน่าจะได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเรา support ให้อาจารย์ได้นะคะอาจารย์ใช้เครื่องมือที่มีได้เลยค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือเป็น free text ให้อาจารย์กรอกได้เลยก็เหมือนเดิมอาจารย์กรอกเสร็จก็กด save ได้เลยหมวดนี้ไม่ยากใช่ไหมคะกรอกอย่างเดียวเลยนะคะตามข้อความที่ของอาจารย์ของรายวิชาของอาจารย์นะคะอาจารย์ก็กรอกได้เลยแล้วก็กด ข้างล่างมี save นะคะอาจารย์ก็กด save ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็หมวดที่สามหมวดที่สองเสร็จแล้วใช่ไหมสองหมวดหมวดที่สามจะเป็น ในส่วนของจำนวนชั่วโมงเนี่ยค่ะคำอธิบายรายวิชาอันนี้ดึงมาจากของ ที่เจ้าหน้าที่ทำไว้ให้ถูกไหมคะเพราะอาจารย์ไม่สามารถ edit ได้เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าคำอธิบายรายวิชาผิดอาจารย์สามารถแจ้งที่ภาควิชาหรือที่คณะได้เลยนะคะว่ามันไม่ถูกนะคะ อพอเจ้าหน้าที่ภาควิชาเขาแก้ปั๊บของอาจารย์ก็จะถูกเลยเพราะว่ามันการดึงข้อมูลมาโชว์นะคะเราไม่ได้เอามาเก็บไว้ที่อาจารย์เพราะฉะนั้นคือถ้าข้อมูลถูกแล้วก็จะถูกทุกคนเลยคืออยากจะให้ทำที่เจ้าหน้าที่เนื่องจากว่าวิชาหนึ่งเนี่ยเปิดหลาย section คำอธิบายก็น่าจะมีแค่ที่เดียวใช่ไหมคะทุก section เนี่ยใช้คำอธิบายเดียวกันถูกไหมคะถ้าจะให้อาจารย์กรอกเองมันก็เสียเวลาเพราะว่ามันก็คือเหมือนกันชุดเดียวกันสิบ section ก็คำอธิบายแค่ชุดเดียวนะคะก็คือเราก็เลยให้เจ้าหน้าที่เป็นคนกรอกนะคะซึ่งที่ไม่เห็นหน้าเมื่อกี้นะคะ ทีนี้อาจารย์ก็ใส่ได้ตรงนั้นใส่ไม่ได้นะคะถ้าผิดคือแจ้งได้เลยว่าข้อมูลมันไม่ถูกนะคะมันผิดก็แจ้งที่ที่เจ้าหน้าที่คณะได้เลยนะคะถัดมาก็คือจะเป็นจำนวนชั่วโมงที่ใช้ต่อภาคการศึกษาก็จะมีชั่วโมงบรรยายศึกษาด้วยตัวเอง มีปฏิบัติด้วยแล้วก็สอนเสริมอันนี้เป็น free text อาจารย์กรอกเป็น free text ไหมคะ เป็น free text อาจารย์จะใส่เป็นตัวเลขหรือตัวอักษรก็ได้นะคะอาจารย์กรอกได้เลยว่าอาจารย์ใช้เช่นแบบว่า สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงหรือแล้วแต่เป็นตัวเลขหรือตัวอักษรก็ได้คือเป็น free text นะคะอาจารย์ใส่อะไรก็ได้นะคะที่เป็นเป็นตัวตัวหนังสือก็ได้เป็นตัวเลขก็ได้นะคะอาจารย์ใส่ตามที่แผนของอาจารย์ได้เลยนะคะอันนั้นก็คือส่วนของจำนวนชั่วโมงทีนี้จำนวนชั่วโมงสัปดาห์ที่อาจารย์ให้คำปรึกษานี้ก็อาจารย์ใส่ได้เลยค่ะเป็น free text เหมือนกันนะคะอาจารย์สามารถใส่พวก format อะไรก็ได้นะคะได้เหมือนปกติเลยก็คือหมวดสามก็แค่กรอกเนี่ยค่ะกรอก text เหมือนกันก็เป็น free text อาจารย์กรอกได้เลยนะคะ อันนี้คือตามที่อาจารย์วางแผนไว้นะคะหรือตามรายวิชาของอาจารย์นะคะเสร็จแล้วก็คือกด save ได้เลยก็หมวดที่สามก็เรียบร้อยนะคะหมวดที่หนึ่ง สอง สามนี่ไม่ยากเลยค่ะทีนี้ประเด็นที่จะเจอถัดมาก็คือหมวดที่สี่ นะคะหมวดที่สี่ มันจะดึงข้อมูลมาให้จากที่ มาตรฐานผลการเรียนรู้นะคะอาจจะให้ดูหน่อยกลับไปที่ ที่ ไอ อี นะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่เขาต้องเตรียมให้อาจารย์ก่อนเดี๋ยวจะให้ดูหน้าของเจ้าหน้าที่นะคะว่าเจ้าหน้าที่เขาต้องเตรียมยังไงให้อาจารย์นะคะ เอาวิทย์ คณิตศาสตร์ ของอาจารย์กวินพัฒน์อยู่ภาควิชาคณิตศาสตร์นะคะเมื่อกี้ เราจะดูเนี่ยค่ะ อย่างอย่างของอาจารย์กวินพัฒน์เนี่ยอยู่ หลักสูตรวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะคะของอาจารย์เมื่อกี้ไม่ได้ใจถูกอันเปล่านะ เขาก็จะบอกว่าเนี่ยค่ะอย่างคณิตศาสตร์เนี่ยหลักสูตรเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสามหมวดคือหมวดศึกษาทั่วไปหมวดวิชาเฉพาะหมวดวิชาเลือกเสรีก็เขาก็จะตามมาตรฐานผลการเรียนรู้อะค่ะว่าหมวดศึกษาทั่วไปเนี่ยมีกี่ด้านนะคะส่วนใหญ่ก็คือจะมีสามด้านด้านคุณธรรมจริยธรรมด้านความรู้ด้านทักษะทางปัญญาด้านทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและความรับผิดชอบและก็ด้านอีกด้านหนึ่งด้านทักษะการวิเคราะห์เชิงตัวเลขการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศก็คือห้าด้านถูกไหมคะ ห้ามาตรฐานผลการเรียนรู้ทีนี้แต่ละข้อเนี่ยค่ะเขาก็จะบอกว่าอย่างด้าน ด้านเนี้ยด้านทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและแนวและความรับผิดชอบเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าข้อ นะคะมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ในฐานะผู้นำหรือสมาชิกของกลุ่มแล้วก็ข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้านี่คือผลการเรียนรู้แล้วจริงๆในนี้ก็จะมีกลยุทธ์การสอนเขาบอกว่าการสอนบรรยายโดยมีการถามตอบในห้องเรียนกลยุทธ์การประเมินก็จะมีไกด์ให้ว่าสังเกตพฤติกรรมและการแสดงออกของนักศึกษาในห้องเรียนนี่คือนี่คือ guideline ให้อาจารย์นะคะคือเจ้าหน้าที่เขาเป็นคนเตรียมไว้ให้ มียกมือข้างหลังไหมคะ นะคะก็คือตรงนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เขาเป็นคนทำนะคะทีนี้จากตรงนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เขาจะไปทำ curriculum mapping นะคะคือเขาใส่ไว้ก่อนแล้วนะคะว่าหลักสูตรเนี้ยมีกี่หมวดแต่ละหมวดมีผลการเรียนรู้กี่ด้านแต่ละด้านมีกี่ข้อใช่ไหมคะเสร็จแล้วเขาก็จะทำ curriculum mapping ให้ค่ะว่าไอ้ข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเมื่อกี้ข้อไหนเป็นหลักข้อไหนเป็นรองข้อไหนไม่ระบุนะคะซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงที่เขาทำ curriculum mapping เนี่ยค่ะ เขาจะทำ curriculum mapping ไว้เนี่ยค่ะ ห้าด้านใช่ไหมคะด้านคุณธรรมจริยธรรมด้านความรู้คุณธรรมจริยธรรมมีห้าข้อด้านความรู้มีสี่ข้อด้านทักษะทางปัญญามีสามข้อทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและความรับผิดชอบมีสามข้อแล้วก็อันข้อสุดท้ายมีสี่ข้อแต่ว่าวิชาสามสมมติสักวิชานะคะวิชาแรกเนี่ยสาม สอง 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 สาม สองเนี่ยค่ะพิชนิตเชิงเส้นเนี่ย ข้อหนึ่งกับข้อสองเป็นข้อหลัก สาม สี่ ห้าไม่ระบุก็แปลว่าอาจารย์ต้องตอบสองข้อนั้นใช่ไหมคะ สองข้อที่เป็นหลักใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็ด้านความรู้เนี่ยมีข้อหนึ่งกับข้อสองเป็นข้อหลัก นะคะ วิชานี้นะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งวิชาของเขาในหมวดเนี้ยแต่ละวิชามันอาจจะมีความแตกต่างกันได้ถูกไหมคะว่าบางข้อเป็นข้อหลักของวิชานี้ บางข้อเป็นข้อรองของวิชานี้ ก็แล้วแต่ตามเล่มมคสองที่เจ้าหน้าที่เขาเตรียมไว้นะคะ เพราะฉะนั้น จากตรงนี้ค่ะ จากที่เป็นหลักเป็นรองตรงนี้ เราจะ copy เฉพาะที่เป็นหลัก ไปให้อาจารย์ในหมวดที่สี่ ค่ะ อันไหนนะ อ๋อ เอานำเข้าใช่ไหมคะ คือตอนเนี้ย บอกนิดนึง อาจารย์ที่ทำก่อนหน้านี้ค่ะ อ่า เนื่องจากโปรแกรมเราไม่ได้ล็อกว่าเอาเฉพาะหลักไป มันเอาทั้งทั้งหมดอะค่ะ ไปให้เลย ทั้งหลักทั้งรองแล้วไม่ระบุ แต่ตอนนี้เราแก้โปรแกรมแล้วว่าเอาเฉพาะที่เป็นหลักไปให้ อันนี้ถูกไหมคะต้องถามอาจารย์ก่อนนะว่าถูกไหมว่าเอาเฉพาะที่เป็นหลัก แล้วก็สมมติว่าหลักนั้นอยู่ข้อสามแปลว่าของอาจารย์ก็ต้องขึ้นเป็นหนึ่งแทนถูกไหมคะ ถูกอย่างนั้นถูกใช่ไหมคะ ตอนนี้เราเราเราต้องเป็นสาม เพราะเป็นสามแล้วคะอาจารย์ นั่นเดี๋ยวเราจะต้องปรับแก้ตรงนี้ว่าต้องเป็นสามก็แปลว่าของอาจารย์ก็จะขึ้นข้อสามข้อเดียว ถูกไหมคะ อ่าว่าคือตอนนี้เราจะผิดอยู่เราไปใส่ออเดอร์ให้ใหม่ค่ะว่าเป็นหนึ่งเพราะเราให้เรียงอย่างนี้ค่ะ อ๋อ ก็คืออยากให้ตามนี้ใช่ไหมคะ ก็คือสามก็คือข้อสามเลย อาจารย์จะมีข้อสามแค่ข้อเดียวหนึ่งสองอาจารย์ไม่มี นั้นเดี๋ยวเราอาจจะขอปรับ ต้องแก้เลยไหมคะ แก้เลยก็ได้ค่ะ แก้ store procedure ให้ออเดอร์ สมมติว่า ข้อหนึ่งกับข้อสองใช่ไหมคะ ก็เป็นหนึ่งสอง แล้วก็อีกอันหนึ่งข้อสามเลยก็คือขึ้นข้อสามข้อเดียว ถ้าอาจารย์บอกอย่างนั้นนะคะ คือหนึ่งสองเราจะไม่มีที่เรานะคะ จะมีแค่สามเอาไปตั้งไว้ให้เลย อย่างนั้นถูกนะคะ คือเราก็ไม่รู้ว่าต้องต้องเรียงยังไง เพราะถ้าเราเราว่าเรียงสามปั๊บผิดหรือเปล่า เราอยากให้เป็นหนึ่งนะคะ งั้นเดี๋ยวเราเราขอแก้ แก้โซเวตอย่าอย่าเพิ่งใครไปทำหมวดที่สี่ก่อนนะคะ ขอแป๊บหนึ่ง ขอแก้สดๆตรงนี้เลย เพราะเราก็ไม่รู้เราเข้าใจว่าต้องเรียงใหม่เพราะพอขึ้นสามปั๊บมันน่าจะผิดเราก็จะว่าเอ้าหนึ่งสองไม่มีเดี๋ยวจะผิดหรือเปล่านะคะถ้าถ้าอาจารย์บอกนี้เดี๋ยวก็คือเดี๋ยวเราขอแก้ อันนี้เนื่องจากเราทำที่ Oracle Store Procedure เราทำที่ Oracle Store Procedure เลยไม่ต้อง Publish ก็คืออาจารย์จะได้ตัวใหม่เลยนะคะ ก็คือให้เอาออเดอร์ตามตามตามหลักไว้ตามที่เขาทำ mapping ไว้เลยนะคะ ว่าถ้าเป็นข้อสามก็คือเอาข้อสามไปตั้งให้อาจารย์ได้เลยใช่ไหมคะ ถ้าเป็นข้อสองก็เอาข้อสองไปเลย ข้อหนึ่งไม่มีนะคะอย่างตามนั้นนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอแก้แป๊บหนึ่ง สักครู่นะคะแก้แก้ Oracle Store Procedure ตรงนี้เลย พอดีเราก็ไม่เข้าใจนะคะคือต้องถามอาจารย์ว่า เราเข้าใจว่าไปเรียงให้ใหม่ให้ถูกต้องว่ามันน่าจะเป็นหนึ่งเพราะว่ามันไม่มีข้อข้อสองสามอย่างนั้นนะคะ
ตัวแทนนอกรัง